เราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะให้ผู้ที่สูงอายุหรือว่าผู้ที่กำลังจะเข้าวัยสูงอายุเนี่ยครับมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยรวมๆครับมันก็จะมีเรื่องอาหารที่มันมีประโยชน์การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการนอนหลับที่เพียงพอการปรับพฤติกรรมนะครับการมีวินัยในการดำรงชีวิตแล้วก็การรักษาสมดุลของฮอร์โมนที่ต้องเน้นย้ำพวกนี้ครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าระบบการทำงานของร่างกายในคนสูงอายุครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปแน่ๆเลยก็คือระดับฮอร์โมนที่ทำงานในร่างกายของเราครับมันผิดปกติลงมันก็จะเป็นการลดลงเรื่อยๆนะทำไมถึงถึงต้องเพิ่มระดับฮอร์โมนเพศชายเราคงจะหยุดเรื่องการลดลงของฮอร์โมนในวัยสูงอายุไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอย่างอื่นที่มาช่วยเหลือนะครับอย่างข้อแรกที่ผมพูดถึงก็คือเป็นเรื่องอาหารที่มันมีประโยชน์แอลกอฮอล์แน่นอนอยู่แล้วพวกเหล้าบุหรี่อะไรพวกนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันมีประโยชน์แน่นอนอาหารที่มันสำคัญก็คือพวกโปรตีนเราก็รู้อยู่แล้วโปรตีนที่เรากินไปในแต่ละวันเนี่ยก็เอาไปซ่อมเสริมส่วนที่มันสึกหรอขอยกตัวอย่างเช่นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันพวกปลาเรื่องถั่วถ้าเกิดกินเยอะๆก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนก็อาจจะท้องผูกบางคนก็อาจจะเป็นผู้ที่แพ้ถั่วด้วยเช่นกันเนาะอย่างอื่นนอกจากโปรตีนแล้วก็เป็นพวกไขมันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าไขมันเนี่ยที่มันติดกันกับเนื้อสัตว์อาจจะไม่ใช่ไขมันที่ดีร่างกายเรามันก็ต้องได้รับสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ซึ่งไขมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งในสารอาหารอย่างที่พูดไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสรรหาไขมันที่มันดีมารับประทานเช่นอะไรบ้างเช่นไขมันจากพวกอะโวคาโดไขมันจาก น้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็ไขมันจากพวกเมล็ดพืชไอ้พวกนี้มันจะช่วยในการเพิ่มระดับ testosterone หรือว่าระดับฮอร์โมนเพศชายด้วยคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าก็ให้กินให้มัน balance แต่ว่ากินเยอะไปก็จะไม่ค่อยดีเพราะว่าตัวคาร์โบไฮเดรตมันจะ ถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลในเด็กๆอายุประมาณเราเนี่ยเราใช่ไหม ได้รับน้ำตาลเข้าไปในร่างกายมันก็ อาจจะถูกกำจัดหรือว่าเกิดเมตาบอลิซึมเอาไปใช้งานได้ดีกว่าคนสูงอายุหรือว่าคนที่อายุเยอะมากขึ้นแล้วแต่ว่าในคนที่สูงอายุหรือว่าอายุมากขึ้นนะครับมันจะมี ภาวะหนึ่งที่เขาเรียกว่าการดื้อต่ออินซูลิน เพราะฉะนั้นการกินการกินคาร์โบไฮเดรตหรือว่าการ convert พวกแป้งเป็นน้ำตาลหรือว่าการกินน้ำตาลเองก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้ การนำน้ำตาลไปใช้ไม่ค่อยดีแล้วก็เกิดการสะสมขึ้นมาในเรื่องเกลือแร่นะครับก็จะเป็นพวกอาจจะเน้นๆเลยในสังกะสีแมกนีเซียมพวกสังกะสีกับแมกนีเซียมพวกนี้ได้มาจากไหนก็ได้จากเนื้อสัตว์หนึ่งละนะครับเนื้อสัตว์เนื้อแดงแล้วก็เป็นพวกผัก ใบสีเขียวเข้มนะครับผักใบเขียวเข้มที่หาหาเจอได้เนี่ยก็จะเป็นพวกพวกผักขมพวกบรอกโคลีอะไรพวกนี้เป็นต้นแต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าผักทั้งสองอย่างนี้ถ้ากินเยอะไปก็อาจจะทำให้เกิดนิ่วได้เช่นกันแล้วทำยังไงล่ะถ้าเกิดว่าแล้วงั้นเราจะไม่กินเหรอก็ไม่ใช่เพราะจริงๆแล้วไอ้พวกนี้มันก็เป็นอาหารเราก็สามารถที่จะกินได้เราก็ต้องกินแล้วก็ต้อง มั่นใจว่าส่วนเกินของมันสามารถที่จะออกไปจากร่างกายเราได้โดยการ step ต่อไปครับนอกจากอาหารแล้วเราก็ต้องดื่มน้ำให้มันมากขึ้น ดื่มน้ำอ่ะมันเป็นข้อมันเป็นของดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันหนึ่งคือถูกเนาะหาได้ง่ายหาได้ทั่วไปถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในทะเลทรายใช่ไหมครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยอยากจะให้ทานได้ประมาณสักครึ่งถึงสองลิตรอันนี้ผมว่ากำลังดีกินน้ำเยอะแล้วมันจะไปช่วยอะไรกินน้ำเยอะก็ไปช่วยระบบการทำงานของร่างกายแน่นอนเนาะอ่าสารอาหารที่เกินสารอาหารที่มันเกี่ยวข้องกับการเกิดนิ่วครับมันก็สามารถที่จะ เจือจางแล้วก็ขับออกไปจากเนี่ยจากร่างกายได้ทำให้ลดการเกิดนิ่วลงได้วิตามินที่ ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนาะเป็นวิตามินซีในคนทั่วไปครับที่สามารถรับประทานอาหารได้เพียงพอส่วนมากไม่จำเป็นต้องใช้วิตามินซีในการช่วยช่วยเสริมสร้างแต่ว่าในกรณีที่ทำงานหรือว่ามีกิจวัตรประจำวันที่ ไม่เอื้อต่อการได้รับวิตามินซีในปริมาณที่พอเหมาะเช่นไม่ค่อยได้กินผักผลไม้เราก็สามารถจะซื้อหาเป็นอาหารเสริมได้ไม่ควรรับประทานเกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อไปวิตามินดีนะครับได้จากพวกปลาปลาโดยทั่วไปที่เราจะเจอกันอยู่เป็นพวกปลาแซลมอนแต่กินให้เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดไม่ออกแดดก็ไม่สามารถที่จะนำวิตามินดีจากสารอาหารนะครับไปใช้ได้เพราะฉะนั้นต้องรับประทานด้วยแล้วก็ออกแดดด้วยเช่นกันวิตามินดีนี่มีส่วนช่วยมากๆใน คนสูงอายุในคนที่กำลังจะเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างที่เราทราบๆกันอยู่แล้วว่ามันจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกในคนสูงอายุเนี่ยจะมีการลดลงของมวลกระดูกอยู่แล้วมันมีเหตุและผลอยู่ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับปัจจัยเรื่องฮอร์โมนด้วยเช่นกันถ้าเกิดเราทำเราจะช่วยอะไรเกี่ยวกับการชะลอวัยของเรามันก็จะช่วยให้ร่างกายเราทำงานได้ดีมากขึ้นช่วยให้ฮอร์โมนที่มันพร่องลงตามอายุเนี่ยไม่มากก็น้อยแต่ว่าแน่นอนคือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของฮอร์โมนพอฮอร์โมนของเราเนี่ยมีการทำงานที่มันดีขึ้นหรือว่ามีประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นเนี่ยมันทำให้เราดูหนุ่มครับดูหนุ่มทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอกนะฮะ